โครงการอะไรการจับไอไโมได้ไร้ร่อาค่ะ ความผูกพันที่รู้จักกับอาไรโรดมานี่คือเป็นยังไงบ้างคเมื่อเช้าเนี่มีคนโทรศัพท์มาบอกตอนสองโมงกว่าช็อกไปพักก็คือมันเพื่อนรักอะคือตอนเขาเจ็บเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปดูแลเขาไม่มีเวลาจะไปหาเขาเพราะเราก็ยุ่งกับคุณทุมเพราะตอนนั้นทุมก็รอแรล่รอแล่แต่จริงๆเราความสัมพันธ์ระหว่างผมกับโรดเนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่ โรดยังไม่เข้าวงการตั้งแต่เขาเป็นนักเรียนภาละตอนนั้นตอนนั้นผมทํางานทีวีช่องสี่ผมสนิทกับคุณพ่อเขาเราสนิทกันมากแล้วเขาก็ไปหาพ่อเขาทุกเย็นทุกเย็นจนทั้งไร้รู้จักกันแล้วก็สนิทกันมาตลอดแล้วพอเข้าวงการมาได้ร่วมงานกันยังไงบ้างเยอะมากแสดงคำมันเยอะมากแล้วผมทําละครเองขี่เรื่องยู่เรื่องผมก็ต้องเอาไพโรดเล่นเพราะมันเป็นเพื่อนรักอะทำไงอะ ผมกเ็มเ,กกเนี่ยผมไพโรดกรุงเตีร์ตัก์เนี่ยมันตัดก,ก็ไม่ได้แบบควาจำในการแสดงของอไพโรธนี่คือโดดเด่นยังไงบ้างสหรับในสาย่าโลธเป็นคนเก่งนะผมจะบอกให้ผมยังสู้โรดไม่ได้เลยโรธเล่นได้ทุกบทโรดเป็นได้ไะเอกตลกก็เล่นได้โศกก็เล่นได้ผมยังแพ้โรดเพราะผมเป็นพระเอกไม่ได้แต่โรดได้ทุกอย่างที่สําคัญโรธเป็นคนที่มี นิสัยดีมากๆเพื่อนฝูงเนี่ยโลดไม่เคยให้ร้ายเพื่อนไม่เคยนินทาว่าร้ายใครผมบอกว่าถ้าใครโดนไอ้โลดด่าเนี่ยแม้ความว่าไอ้นั่นอะแย่ที่สุดลวผลผลงานเด่นๆที่เราจะจำได้ามาลองดูดวงเรื่องดวงเนี่ยละออ,อะไรไโอ้จำไม่ได้แล้วจำพอสอบไม่ได้แล้วอันนี้ที่เราจำได้เป็นเพราะอะไรเพราะความผูกพัคนคือผมเป็นคนพูดกับมันเองนะ,นะว่า แต่ไม่รู้อาจจะเป็นความคิดล้อกันเล่นอ่ะบอกไอ้โลดถ้าเป็นไปได้ไปซื้อหนังเลื่อนดวงมาเก็บไหมนะเพราะพี่เปี๊ยกแล่ะเขาเอาชีวิตมึงไปเขียนแต่เขาก็ไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิตว่ามึงจะเป็นยังไงแต่เขาเขียนให้มึงล่วงหน้าไปแล้วมันก็เป็นเหมือนเรื่องราวของชีวิตของอาบโลดเองเลยมันมันมันบอกไม่ถูกนะมันมันก็เฉียดเฉียดนะ่ะคือตอนนั้นคือ ช่วงที่เขาดังเนี่ยมันก็มีมั่งอะผู้ชายอะนะแล้วมันเพิ่งจะเข้าวงการมันมันก็ต้องมีเกเรตัวเราเองผมเองผมยังเกเรเลยผมเกเรยิ่งกว่าโลดเลยแต่มันก็แพัดเดียวคนเราเนี่ยพอมันมีวุฒิภาวะมันรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดมันก็ปรับตัวมันเ๋ยมันก็เข้าที่เดิมมันก็กลับมาเป็นคนที่มีวินัยเหมือนเดิมช็อกช็อกประชาช็อกลูกถามพ่อเป็นไรนั่งนิ่ง ยุยถามพ่อเป็นไรบอกลุงรลดไปแล้วลูกนั่นคือต้องบอกว่าความรักความผูกพันที่เรามีต่อกันเนี่ยมันมากจะไม่รู้จะพูดว่างไรน,น่าจะผม,มาอายุสิบหกมั้งรลดน่าจะอายุประมาณสิบเก้าอะตอนนั้นก่อนก็เข้าวงการอะเขายังเป็นนักเรียนพาะเพะิ่งจะจบ เพิ่งจะจบปีสุดท้ายพาระตอนนั้นกูรักมึงที่สุดมันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆผมกับกรุงศรีวิไลเนี่ยรู้ดีไม่มีใครครบใครโลด,ด้ลึกซึ่งเท่าผมกับกรุงศรีวิไลผมนั่งรถมาเนี่ยผม,มจะบอกเลยว่าเจอผมต้องเจอกรุงแล้วขึ้นมาก็เจอจริงๆ คือมันทิ้งก็ไม่ได้อขออีเสิร์ฟหนึ่ง